PhuPh@n ทำอะไรครับกวาดบ้านเหรอ อ๋อสุดยอด กวาดให้มันรวมๆกันดิ
อ้าวครับ โอ้
PhuPh@n เนี่ยที่เอาที่ตักจากปู
อ้าว
ที่ตักจากปูไปเอามา เอา
เอาที่ตักจากปู่มาลูกมาอ้าว
โอ้โห <laughs> กวาดใส่ได้เนี่ยกวาดใส่ที่ตักที่แม่เนี่ยเอาเดี๋ยวนี่ทำแบบแม่เนี่ย
เอากลับมา
เอากวาดโอ้สุดยอด
เอากลับเข้ามา <laughs>
ทิ้งกันดิทิ้งกันดิ
เอากอดใส่เอากอดใส่ที่ตักมา
<laughs>
นี่เอามาหันมาโอ้โห
โอ้สุดยอด กระเด็นกระเด็นเข้าหน้าแม่ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห